ครับสวัสดีครับ วันนี้ช่องนุสรณ์ทุกอย่าง เราได้บุกมาถึงบ้านคุณอำนาจนะครับ ที่เชียงใหม่ เรามาดูองุ่นสวยๆกันครับอ้าวเข้าไปเลยครับ
กันนกนี่กันนกนะครับ
อันนี้คือตาข่ายกันนกนะครับ
ชอบขโมยหาแล้วครับบิวตี้ยังไม่ได้อายุเลยเนี่ย
อันนี้เลยครับคือองุ่นบิวตี้นี่นะครับโหย้อนแสง
มาแต่
อ่านี่
ไล่
นี่นะครับสีสวยมาก ดูนะครับ สีดำสวยมากจริงๆ
ไล่
นี่นะครับองุ่นบิวตี้ปลูกที่ที่ไหนนะครับ สถานที่
ที่หางดงครับผม
อำเภอหางดงนะครับ จังหวัดเชียงใหม่
ครับมีดนี้มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับมันดกมีดที่แล้ว
ดูนะครับ ขนาดไม่ค่อยเยอะนะครับท่านผู้ชมนี่ไม่ค่อยเยอะ
มันดกมีดที่แล้ว
ดูครับไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยเยอะ
ทีนี้หน้าหนาวลูกจะสวยหน่อย
อันนี้กี่ต้นครับบิวตี้ชุดนี้
สี่สี่ต้นครับ
สี่ต้นนะครับ
ลงเล็กลงเล็กสี่ต้น
เป็นโรงเล็กนี่นะครับพี่อำนาจบอกว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ดูนะครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อันนี้รุ่นแรกไอ้รุ่นหลังเข้าสีเพิ่มเข้าสีก็มี
อันนี้ ยังไม่ค่อยเข้าสีอ่าดูพวงนี้ครับ
ช่วงนั้นก่อนละใกล้ก็ได้ตัดละครับ
ใกล้ได้ตัดแล้วท่านผู้ชมดูมือมือผมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พวงใหญ่ขนาดนี้นะครับ แล้วดูลูกนะครับ ลูกใหญ่ไหมวัดกับวัดกับเล็บนะครับ นี่ครับ ลูกใหญ่ประมาณนี้นะครับ ประมาณเล็บหัวแม่โป้งนี่เลยนะครับเขามีเทคนิคพิเศษนะครับ
ดูข้างบน
ในการทำองุ่นให้ลูกใหญ่และสวยอย่างนี้ท่านผู้ชมดูนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาดูองุ่นสีเขียวสิ
ดูช่อนั้น เดี๋ยวลูกค้าตัดไปเยอะแล้ว
อันนี้ลูกค้าตัดไปเยอะแล้ว
เหลือไม่เยอะแล้วครับ
เหลือไม่เยอะ
อันนี้ อันนี้เจ้าของเอาไว้รับประทาน
เจ้าของไว้กินเอง นี่นะครับ
ไว้
อันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรครับ
รูทเปอร์เลตครับผม
รูทเพอร์เลตนี่นะครับ
อร่อยมากหวานหอม
หวานหอมอร่อยมาก
ครับ
ลูกใหญ่ไหมครับท่านผู้ชมใหญ่ไหม
ลูกโตๆนี่ลูกค้าตัดไปหมดแล้ว
อ๋อลูกโตๆตัดไปแล้วมาถึงเจ้าของสวน เจ้าของสวนคือพี่อำนาจนะครับอยู่ที่เชียงใหม่อ่าพี่อำนาจมีเทคนิคในการทำองุ่นให้ลูกออกมาสวยยังไงครับ
ครับผมสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ก็เราก็ต้องดูแลของแต่เล็กๆครับต้องใส่ปุ๋ยให้ถูกช่วงถูกจังหวะด้วยครับฉีดอย่าแคลเซียมโบรอนอย่าไปขาดนะครับต้องฉีดพ่นบ่อยๆพวก
ครับ
จุลธาตุอะไรทั้งหลายทำใบให้เขียวเข้มตลอดพวกเขาจะได้เลี้ยงลูกครับ
ครับ
ถ้าใบเขาดีลูกก็ต้องออกมาสมบูรณ์
ครับ
ครับผมประมาณนี้แหละครับมันก็ศึกษาในกลุ่มกันนะครับไม่เป็นไรครับมีอะไรก็บอกบอกกันไปครับ
ครับองุ่น องุ่นมือสมัครเล่นเนี่ยนะครับ
ครับเราอยู่ในกลุ่มกันเนี่ยแล้วก็มีอะไรก็บอกกัน
ครับครับ
ครับผมจะอยู่กันมีความรู้ด้วยกัน
ครับ
ประมาณนี้ครับผมก็หา ศึกษาในกลุ่มเหมือนกันครับ
ครับศึกษาในกลุ่มครับพี่อำนาจว่าอย่างนั้น
อ่า
ครับ
มีอะไรก็ถามในกลุ่ม ก็ยังไม่พลาดสักมีดเลยนะเนี่ย
อันนี้ครับสวยมาก
ได้อยู่ครับ มีพวงบ้างเล็กบ้าง
นี่ไม่ได้อยู่ไกลนะครับอยู่ห่างจาก วิไลนอต ครึ่งกิโล อยู่จากอำเภอหางดงประมาณสักหนึ่งกิโล นี่องุ่นในตัวเมืองอำเภอหางดงเลยนะครับ นี่นะครับ ไอ้ที่เราเอาตะข่ายมากันไว้นี่ก็คือมันมี มันมีนกมาแอบกิน
มันหมดเลย
อ๋อมันกินหมดเลย
หมดเลยครับ สับแล้วมันลูกมันเน่าลามเลยครับ
อ๋อนกมันกินแล้วทำให้ลูกมันเน่า
ถ้าเขาติดตัวหนึ่งเขาจะไม่มาแล้วครับ ถ้าเขาติดไปสักตัวนึงเขาจะไม่มาละ
อ๋อ เพราะฉะนั้นจำเป็นนะครับท่านผู้ชมเราจะต้องมีตะข่าย
ครับ
กันนก
จะทำ
ถ้าไม่งั้น
ไอ้ ที่มันอึบแสงทึบแสงลูกเราก็ไม่ได้แสงอีก
ครับ
อันนี้แน่นอน มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
แต่ติดครั้งแรกครั้งเดียวก็ไม่มาเลย มันรู้นกมันก็รู้ของมันเราก็ปล่อยมันไป
ครับ ครับอ่าแล้วครับก็ขอบคุณพี่อำนาจมากครับ
ครับขอบคุณมากครับครับ
ครับ อ้าววันนี้เราตัดตัดองุ่นแล้วครับ อันนี้เป็นรูทเพเลต
เป็นพวงเป็นพวง พวงนี้ก็สวยนะ
ผมพวงเดียวพี่พวงเดียวอันนี้คือ
ฮะ
เราจะเอาไปชิมครับเอาไปชิมที่บ้าน
ปลอดสารแน่นอนครับ
พี่อำนาจให้มา <laughs> ขอพวงเดียวพี่อำนาจอ้าวขอบคุณมากคร
ครับผมคัรับ
บ
มันปุ๋ยไม่ละลายไง มันเลยเป็นแผลหน่อยเดี๋ยว
อ่า แล้วนี้คือคืออะไรครับนี่ อ้าวเหล็กนะครับพี่อำนาจจะทำเหล็ก อันนี้ช่างเรา สั่งช่างมาแล้ว นี่ครับนี่คือช่างเดชครับ เป็นช่างประจำหมู่บ้านของเรา
ที่นางหุ่นมานะผมว่าสู้มันไม่ได้นะ
อืม
ยังสู้ไม่ได้เลยสักพันนะ เอาละเดี๋ยวคุณอำนาจจะพูด
อันนี้ คุณอำนาจจะขุดหลุมครับทำโรงเรือน
อย่าทำสักโรงหนึ่งก่อนอันนี้แต่เดี๋ยวจะทำสองโรงสามโรง
นี่มันเป็นหินครับ อันนี้ครับอันนี้น้ำของเราเป็นก่อนจะซื้ออยู่
อ๋อ
ช่างนี่ค่าแรงแพงไหมครับ
ยังไม่ได้ถามค่าตัวเลยนะครับ
เผื่อมีคนสนใจจะจ้างไปทำโรงเรือน
นี่ขอขอ
อ๋ออันนี้มันเป็นอัน เป็นเป็นญาติกันครับ
อ๋อเป็นญาติกันนะครับ
เป็นน้องครับ
เป็นน้อง
เป็นน้องทำ
ก็เลยมา
พึ่งพาใส่กัน
มาช่วยกัน
มาช่วยกันทำ
ครับมาช่วยกันทำ
พึ่งพาใส่
เราเริ่มขุดทำหลังคาโรงเรือนทำเสาทำเสาโรงเรือน
นี่เนาะ นี่เนาะเอาเนาะ
ถ้าเป็นคนอื่นก็จะคิดเป็นทำเหมาไป
อ่า
อ๋อถ้าคนอื่นก็จะเหมา
เอออันนี้เป็นญาติเป็นน้องกัน
อ่ามีเบอร์โทรไหมครับเผื่อมีคนสนใจ
อ๋อเบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
สองเก้าเก้าหนึ่ง
สองเก้าเก้าหนึ่ง
ครับ
ช่างเดช นะครับ เผื่อใครมี
เอาเอาเอากว้างก่อนลุงเด่น
อยากจะได้ช่างไปทำโรงเรือน
กว้างนะครับ
เครื่องมือนะครับช่างจะเอามาเองครบทุกอย่างช่างจะมี
กว้างเท่านี้
นี่นะครับ
มันลึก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 เต้าสอง เต้า อ่อน
สองนี่
เต้าครึ่งนี้
สองสองครึ่ง
สองเส้นนี่ดีกว่า
รับเหมาทำโรงเรือน
ก็พอ
อำเภอพอ
เฉพาะอำเภอหางดงนะครับหรือว่าใกล้เคียงนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ
ลองลอง
นี่นะครับ สถานที่ที่เราเตรียมไว้แล้ว บ้านพี่อำนาจนี่อยู่ติดถนนเลยนะครับ
อ๋อลึกท่วมมันนั่นน่ะ
เราก็จะทำโรงเรือน ปลูกองุ่นไว้ที่ด้านหน้าด้านนี้ เป็นทำเลที่ดี
ฟังกันเนาะ ค่อยหาจุดกลางมันกันเนาะ
ครับเอาละครับวันนี้เราก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมแล้วช่วยกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับช่อง YouTube ของเราคือช่องนุสรณ์ทุกอย่างครับแล้วต่อไปเราจะพา ท่านผู้ชมมา พบกับการทำองุ่นในตอนต่อๆไปนะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ